สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องไดโนสองนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็คือรีวิวเป็นตัว Mac Mini M1 ไปนะครับ หลายๆคนก็น่าจะถูกผมป้ายยาไปได้พอสมควรเนาะวันนี้ก็จะมาถึงคิวของ Apple TV 4K นะครับ ก็คือเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยเป็น Generation ที่ 6 ของ Apple TV แล้วนะครับ ก็คือว่าจริงๆตัวเนี้ยมันเพิ่งเปิดตัวในปี 2021 เนี่ยแหละ สิ่งที่มาใหม่ที่เห็นจากในกล่องเลยเนาะก็คือว่าจะมีเป็นกล่องเหมือนเดิมกล่อง Apple TV นะครับ แต่ที่มาใหม่ก็คือเป็นรีโมทนั่นเองนะครับ ตัวเนี้ยต้องขอเมาท์นิดนึงว่าเป็นเครื่องของเครื่องฮ่องกงนะครับ ข้างหลังก็คือจะเป็นแพ็กเกจฮ่องกงเลย ตอนที่ผมสั่งซื้อผมก็เอาจริงๆสั่งใน Shopee นั่นแหละ แล้วก็ได้มันมา วันที่ผมสั่งก็คือ Apple Store ของไทยเพิ่งประกาศขาย Apple TV 4K พอดี น่ารักที่สุด <laughs> โอเคไม่เป็นไรแต่ทางร้านเขาก็แถมอะแดปเตอร์ปลั๊กมาให้นะครับ ถามว่าแพ็กเกจของไทยกับฮ่องกงหรือของประเทศอื่นเหมือนกันไหม เหมือนกันหมดครับ แต่แค่ว่าปลั๊กจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันก่อนดีกว่าว่าข้างในมันมีอะไรให้บ้างนะครับ เอาจริงๆนะ ผมยังไม่ได้แกะไม่ได้อะไรเลยด้วยซ้ำก็คือเราทุกคนมาลุ้นพร้อมกันว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง อันนี้ไม่รู้นะว่าช่องอื่นเขาได้อธิบายหรือเปล่าว่าอุปกรณ์ข้างในมีอะไรบ้าง โอเค นี่นะ ฝากล่อง สิ่งที่ได้มานะครับข้างใน ก็จะมีเป็นตัวกล่องเนาะ Apple TV แล้วก็ตัวรีโมท ตัวของ Apple TV นะครับก็คือถามว่าดีไซน์เหมือนอะไร เหมือน Mac mini เลยแค่ลดขนาดลงมาเล็กมากนะครับ ก็รอบข้างตรงนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่าก็คือว่าจะเป็นเทปพันไว้ปิดรูพอร์ตไว้อยู่นะครับ ตัวต่อมาก็คือเป็นรีโมทที่เป็น generation ใหม่นั่นเองที่จากสีดำแบนๆเนาะเป็นสีอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายกันทีละตัว ตัวต่อมาดูอันที่ 3 นะครับ ข้างในตรงนี้ก็คือเป็นคู่มือว่าอธิบายว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สิ่งที่สาวก Apple ขาดไม่ได้เลยนะครับ ที่อยู่หลังคู่มือก็คือโลโก้ Apple นั่นเอง อันนี้ให้มา 2 อันเลยด้วยซ้ำโอเค ตรงนี้ต่อมาสิ่งที่แถมมาให้นะครับ ก็คือเป็นสาย Lightning เขาแถมสาย Lightning มาให้นะ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ชาร์จสำหรับตัวของรีโมทนี้เอง แต่ถ้าเผื่อใครไม่ใช้ก็เก็บไว้ก็ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ใช้กับของ iPhone ที่เรามีอยู่ก็ได้ครับ ตัวต่อมานะครับ ที่เขาแถมมาโอ้ใส่มาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับก็คือเป็นสายไฟ ซึ่งตรงเนี้ยหัวมันก็หัวคล้ายๆกับของ Mac mini เลยน่าจะใช้ด้วยกันได้ แต่ปลั๊กฝั่งเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปเนาะก็คือว่าเป็นของฮ่องกงก็เลยได้ปลั๊กเป็นของฮ่องกงมา แต่ทางร้านเขาแถมอะแดปเตอร์มาให้ก็คือไม่เป็นไรโอเค ตรงนี้สายไฟนะครับ และหลังจากนั้นสุดท้ายก็คือว่า หมดแล้วนะครับ ของที่เขามาให้ในกล่องนะครับ ก็จะมีเป็นตัว Apple TV ตัวรีโมทนะครับ ตัว Lightning แล้วก็ตัวสายไฟนะครับ โดยที่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่ได้แถมมาให้นะครับ ก็คือเป็นสาย HDMI นั่นเอง เราต้องหาเอาเองนะครับ แต่ตัวเนี้ยสเปคบอกว่ารองรับได้ถึง HDMI 2.1 นะครับ ก็คือทีวีบ้านไหนที่มีพอร์ตรองรับ 2.1 ก็คือจะสามารถรองรับตรงนั้นได้เลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า HDMI 2.1 มันต่างกันยังไงนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูตรงนี้ตรงพอร์ตนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวต้องขอโทษไว้ก่อนว่าแสงมืดอาจจะไม่เห็นหรือเปล่าเนาะ ก็คือตรงนี้ จะมีเป็นตัวสาย power แล้วก็จะมีเป็นตัว HDMI แล้วก็จะมีสำหรับสายแลนนะครับ บ้านไหนที่เราเตอร์อยู่ใกล้ๆหรือมีสายแลนนะครับ เราก็จะสามารถเสียบตรงนั้นได้เลย แต่จริงๆแล้วตัวเนี้ยก็รองรับ Wi-Fi ได้อยู่แล้ว ก็สามารถใช้ได้กับบ้านที่มี Wi-Fi ต่อมาครับ เรามาดูรีโมทกัน รีโมทก็คือแกะจากด้านบนนะครับ ที่จริงฉีกลงมาก็ได้ หรือเราจะดันก็ได้นะครับ โอ้ เฮ้ยสวยอ่ะ อันเนี้ยเอาจริงๆนะ พอช่วงโควิดแล้วอ่ะ เราแทบไม่ได้ไป Apple Store เลย ก็คือเราไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ารีโมท Apple TV อ่ะ พอสัมผัสแล้วอ่ะ มันจะเป็นยังไง ข้างหลังเป็นโลโก้ Apple เลยแก สวยมาก แล้วก็เนี่ยครับด้านหน้าก็จะมีข้างบนขวาเนาะ ก็คือปุ่ม power แล้วตรงนี้ก็จะเป็นทั้งปุ่มกด cursor เลื่อนซ้ายขวาบนล่าง สามารถปัดก็ได้ หรือสามารถหมุนก็ได้ เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาอธิบายเพิ่มต่อทีหลังนะครับ แล้วตรงนี้เราสามารถมีปุ่ม AirPlay ปุ่มย้อนกลับ ปุ่ม Play ปุ่ม Mute แล้วก็ปุ่มเพิ่มลดเสียง volume ได้นะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็คือจะเป็นปุ่มของปุ่มเรียกฟังก์ชัน Siri นั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้ข้างล่างก็คือจะเป็น Lightning ไว้เสียบชาร์จนั่นเอง ส่วนข้างบนตรงนี้ผมเข้าใจว่ามันคือไมโครโฟนที่เราไว้คุยกับ Siri และการ setting นะครับของตัว Apple TV นะครับก็คือง่ายๆ เพียงแค่เราเอามือถือไปแตะไว้ตรงที่กล่องของ Apple TV นะครับ และหลังจากนั้นมันก็จะมีปุ่มเด้งขึ้นมา แล้วเราก็สามารถ sync ร่วมกับ iCloud ของเราที่ใช้อยู่ใน iPhone ได้เลยครับ แค่นี้คุณก็จะสามารถ setting Apple TV ได้อย่างง่ายดายครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมนะครับก็ได้เซต Apple TV เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาเล่าของสเปคนะครับ หรือจะมาเล่าเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวกับ Apple TV นะครับ ก่อนอื่นผมจะมาเท้าความก่อนนะครับ ก็คือ Apple TV ตัวนี้มันเป็น Generation ที่ 6 แล้ว ใน Generation ที่ 6 นี้จะมี Apple TV ด้วยกัน 2 เวอร์ชันนะครับ ก็คือจะมีเวอร์ชัน HD กับเวอร์ชันนี้ก็คือเวอร์ชัน 4K นั่นเอง ตัวนี้ใน 4K ก็คือจะมีอยู่ทั้งหมด 2 ความจุก็คือความจุ 32 GB กับความจุ 64 GB นะครับคำที่นิยามง่ายๆสำหรับผมสำหรับ Apple TV 4K นะครับ ก็คือเป็นสมาร์ททีวีที่เป็นมากกว่าสมาร์ททีวีนั่นเองคำนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะงงว่า เอ้าก็สมาร์ททีวีแบบเป็นกล่องทั่วไปแบบ Android อะไรก็มีอย่างเงี้ย แล้วมันดีกว่า แบรนด์อื่นยังไง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าของตัวสเปคให้ฟังก่อนดีกว่าว่าสเปคมันมีอะไรบ้างนะครับ ในตัวของ Apple TV นะครับ ก็คือตัว CPU ตัวนี้มันจะเป็นสเปคเป็น CPU A12 นะครับ A12 ก็จะเป็นตัว CPU เดียวกันกับ iPhone XS นะครับ หรือที่อีกตัวหนึ่งคือตัว iPad 2020 นี่เอง ความเร็วแรงอะไรตัวนี้ก็คือรับรองได้ว่าโอเคเลยแหละ เพราะมันก็รองรับอะไรหลาย ๆ อย่างได้เพิ่มมากขึ้นครับ เนื่องจากว่าสเปคมันขึ้นไปขนาดนั้นแล้ว คุณภาพภาพที่ได้ของ Apple TV อะครับ มันก็จะสูงขึ้นไปอีก อย่างที่บอกก็คือมันคือได้ระดับ 4K แต่ 4K ที่ได้คือเป็น 4K HDR ก็คือระดับแทบจะสูงสุดหรือคือเป็น Dolby Vision ได้เลยนะครับ ก็คือในอุตสาหกรรมโทรทัศน์อะไรเงี้ย ผมคิดว่า Dolby Vision อ่ะก็คือแทบจะเป็น the best แล้วด้วย แล้วก็มีอันนึงก็คือหรือว่าจะเป็น HDR10 แล้วก็สามารถ setting ได้นะอ๋อก่อนที่เราจะไปเรื่องอื่นนะครับ เดี๋ยวผมขอแนะนำทีวีของผมนะครับ เป็น LG OLED TV นะครับ เป็นรุ่น B9 ก็คือจะถ้าเกิดเทียบกับตอนนี้มันจะประมาณ 2 ปีแล้ว แต่ถามว่าคุณภาพเป็นไงครับ ก็คือสมกับ OLED TV นั่นเองครับ รีโมทใหม่อย่างที่ผมบอกตัวนี้นะครับ ที่เปลี่ยนจากสีดำตัวบางๆ ก็คือความหนา มันจะหนาขึ้นมานิดนึง จะหนากว่า หรือหนาเท่าเทียบกับ iPhone 12 ก็สามารถใช้ได้ทั้ง Siri แล้วก็ได้ทั้งพิมพ์ให้มันพิมพ์เวลาเรา search หานะครับ แต่ตอนเนี้ยผมลองดูในเนี้ยว่ามันเป็นภูมิภาคประเทศไทยอ่ะเหมือนยังใช้ Siri ไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ถ้าเผื่อใครมีความรู้ตรงเนี้ยมาบอกผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองในการ search ค้นหาข้อมูลหรือหนังที่อยู่ใน Apple TV Harry Potter เนี่ยนะครับ มันก็จะพิมพ์ขึ้นมาเลยว่ามีอะไรบ้างตัวเนี้ยก็คือเราสามารถใช้ได้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นหนังอย่างที่ผมบอกเนาะอยู่ใน Apple TV จะมากกว่านะครับอ่ะต่อมาอย่างที่แนะนำไปนะครับก็คือรีโมทนะก็คือปุ่ม power เนาะแล้วก็ปุ่มตัวเนี้ยเราสามารถเลื่อนปัดซ้ายขวาได้ หรือหมุนก็ได้นะครับหรือกดก็ได้ ซึ่งหมุนตรงเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่มาใหม่ในรีโมทตัวนี้ตัวแรกก็จะ feel คล้ายๆกับมัน iPod Classic ตัวแรกๆ นั่นเอง ต่อมาก็คือจะเป็นปุ่มย้อนกลับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มกดค้างไว้ก็คือจะขึ้นเป็น shortcut ต่างๆนะครับ เป็นเมนูของเรานั่นเอง แล้วก็ต่อมาก็คือจะเป็นปุ่มเล่นเพลงหยุดเพลง ปุ่ม mute แล้วก็เพิ่มลดเสียงนะครับ แล้วก็ต่อมาจะมีเป็นตัว AirPlay AirPlay ตรงนี้ก็คือว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วเนาะ เราสามารถ cast ภาพต่างๆ จากใน iPhone ของเราขึ้นบนจอทีวีได้เลย แค่เป็น Wi-Fi เดียวกัน เป็นเครือข่ายเดียวกัน เราก็สามารถ cast ขึ้นไปได้เลย สมมติเราอยาก present งานหรืออะไรเงี้ย เราขยายจอใหญ่ก็คือสามารถขึ้นได้เลยครับ และอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถ sync กับทางตัว AirPods ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น AirPods AirPods Pro หรือ AirPods Max นะครับ เราสามารถ sync ได้สมมติคุณอยู่ในห้องคอนโดที่ถ้าเกิดคุณติด soundbar หรืออะไรเงี้ย เสียงดังมากอาจจะรบกวนห้องข้างๆได้นะครับ แต่คุณเนี่ยอยากได้อรรถรสแบบเต็มอิ่มในการดูหนัง คุณก็ใส่ AirPods ซะ ตัวนี้ครับมันก็จะได้ทั้งเป็นทั้ง Dolby Atmos เลยทีเดียว ถ้าหูฟังคุณรองรับถึงนะ ต่อมาก็คือว่า Apple TV ตัวเนี้ยเราสามารถลงแอปได้หลายแอปมากเลย อย่างแอป Basic ที่ Apple TV ต้องมีอยู่แล้วก็คือ Apple TV Plus นะครับ Apple Music แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น Spotify Netflix ตัวเนี้ยสามารถใช้ได้นะครับ และที่สำคัญ Disney Plus ที่เพิ่งเข้ามาในไทยสามารถใช้ได้เช่นเดียวกันครับ หรือไม่ว่าจะเป็นแอปดูหนังอื่นๆ ก็สามารถใช้ได้ ลองไป เล่นกันได้ เพราะว่าตัวนี้มีมากกว่า 200 แอปแล้วด้วยซ้ำและมีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับด้วยความ Apple นะครับก็จะมี Developer นักพัฒนาหาแอปมาใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเรื่องเกม เกมในที่นี้ก็คือจะมีเกมทั้งของทาง Apple Arcade เองที่เราต้องเสียเป็นค่ารายเดือนอยู่แล้วในการเล่นเกมของเขานะครับ หรือจะเป็นทางแอปนอกที่เราสามารถเล่นได้นะครับ ก็จะมีแยกอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ที่เป็นของ Apple Arcade ก็คือเราสามารถใช้ร่วมกับ Joy ของ Play 4 หรือ Play 5 ใช้ได้เช่นเดียวกันครับ ต่อมานะครับก็คือตัวของการ calibrate ภาพเพื่อความแม่นยำในสีมากขึ้นนะครับของตัว Apple TV นะครับ ตัวเนี้ยมันเป็นตัวอัปเดตใหม่ที่มันเพิ่งมาเลยก็คือมีการ calibrate สีเพื่อให้สีที่ตรงมากขึ้นคมชัดมากขึ้นนะครับ โดยการใช้ Face ID จากทั้งตั้งแต่ iPhone 10 iPhone XS iPhone 11 และ iPhone 12 นะครับตัวเนี้ยเรามา calibrate โดยการปรับให้เข้ากับหน้าจอปุ๊บ แล้วเดี๋ยวมันก็จะ calibrate แสงสีให้มันเหมาะสมกับภาพที่เราควรที่จะได้นะครับ แต่ตรงเนี้ยทีวีของผมก็คือมันสามารถรองรับเป็น Dolby Vision นะครับ ถ้าเกิดเป็นปรับเราเป็น Dolby Vision แล้วเราจะไม่สามารถ calibrate ได้เพราะ Dolby Vision นั้นถือว่าเป็นสีที่ค่อนข้างตรงแล้ว ตรงนี้เขาก็เลยไม่สามารถปรับตรงนั้นได้นะครับ ต่อมานะครับก็คือเราจะพูดถึงตัว Smart Home นะครับ ในตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เหนือกว่า Smart TV อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือ Smart Home เราสามารถ sync ได้ ไม่ว่าจะเป็น IKEA หรือแบรนด์อื่นนะครับ ที่ตัว Hub ของเขาอะครับจะเขียนว่าสามารถใช้กับของ Apple Home ได้ ถ้าเกิดตรงนี้ใช้ได้ปุ๊บอะครับ มันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเราอยู่นอกเหนือจากWi-Fi เดียวกันหรืออะไรเงี้ยเราสามารถใช้ตัว Apple TV ตัวนี้ครับเป็นตัวกลางในการ Connect ระหว่างตอนเราอยู่ข้างนอกกับบ้านของเราเราสามารถ sync เข้าหากันได้นะจริงๆแล้วอ่ะอย่างในของ IKEA ครับถ้าเกิดเราอยู่ในวงแลนเดียวกัน หรืออยู่ใน Wi-Fi เดียวกันนะครับมันก็จะสามารถ sync ปิดไฟเปิดไฟผ่านแอปได้อยู่แล้ว แต่คราวเนี้ยถ้าเกิดเราอยู่ข้างนอกครับเราจะไม่สามารถทำได้ แต่ถ้าเกิดเราใช้ตัว Apple TV ตัวเนี้ยเข้ามาปุ๊บหากเราอยู่ข้างนอกสามารถอัปเดตดูได้เลยว่าไฟดวงไหนเปิดอยู่ทีวีเปิดอยู่หรือเปล่า หรืออะไรเปิดอยู่หรือเปล่าเนี่ยครับเราสามารถเช็คแบบ real time ได้เลย หรือเราสามารถสั่งปิดไฟเปิดไฟจากข้างนอกก็ได้ หรือให้มันเซตนะครับว่าเราเมื่อมาถึงบ้านปุ๊บให้ไฟตรงไหนเปิดไฟตรงไหนปิด ตรงเนี้ยเราสามารถเซตได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองเซตดูเนาะตรงเนี้ยผมปรับตัวเนี้ยว่าเป็น 4G เป็น cellular นะครับ ก็คือไม่เกี่ยวข้องอะไรกับ Wi-Fi ในห้องนี้เลยนะครับ โดยผมจะปิดไฟทุกดวงนะครับผมสั่งไปแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับ ตอนนี้นะครับก็คือปิดหมดแล้ว เดี๋ยวผมตัวนี้ผมจะเปิดไฟปึ๊บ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  เรียบร้อยนะครับ และนี่ก็คือเป็นฟังก์ชัน Smart Home หรือฟังก์ชัน Home ที่อยู่ใน Apple TV นะครับ ที่เป็นอะไรได้มากกว่า Smart TV นั่นเองเดี๋ยวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ทีมงานเสริมมานิดนึงก็คือว่าตัว Search ที่เมื่อกี้ผมได้ลองไปเนาะก็คือว่าอย่างเมื่อกี้ผม search คือหาคำว่า Harry Potter อะไรเงี้ยเนาะเรียบร้อย
อ่ะลองหาเรื่องอื่นลองหาเรื่องอื่น spy มาอ่ะ
Spy
อะไรเงี้ยมันก็ขึ้น
มันจะขึ้นมาแต่คือเฮ้ยมันมีเป็นอย่างนี้ด้วยอ่ะเป็นแบบ movie
ใช่เป็นคือหนังของไอเนี้ย Apple TV อะไรเงี้ยหรือ iTunes Store อ่ะมันจะชอบมีเป็นแพ็คแบบแพ็คมัดรวมโลกเวทมนต์อะไรเงี้ยก็จะมีแฮร์รี่7เรื่องแล้วก็มี Fantastic Beasts อีก2 เรื่องใช่หรือแบบเป็นแพ็คแบบหนังจักรวาลมาเวลอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าเออ
เหมาไปเลย แต่ส่วนใหญ่มันก็คือเวลาเรา search อ่ะมันก็จะเป็น search ของทาง Apple เท่านั้น
ใช่เราว่าเป็นข้อเสียหรือว่าเป็นข้อจำกัดดีกว่า
ข้อจำกัดดีกว่า
คือตัว
Search Engine ของเขา
tvOS อ่ะเออมัน search อ่ะมันได้แค่ Engine ในทีวีในตัวของ iTunes เออในตัวของ
Apple เท่านั้น
Apple เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยสมมุติเรา search ว่าแบบชินจังมันก็จะขึ้นแค่
เพลงที่เคย
เพลงชินจังหรือเป็นแค่หนังหรืออะไรเงี้ยที่มันมีหรือซีรีส์ที่มันมีอยู่ใน Apple TV อะไรอย่างงี้เท่านั้น
แต่แอปนอกอ่ะมันยังไม่สามารถ sync รวมกันได้
ใช่ มันยัง sync ลงไม่ได้ คืออย่างของเราอ่ะเราใช้Mi Box ใช่ไหมคือสมมุติเรา search หนังไทยอะไรเงี้ยเราพูดหนังไทยไปอ่ะมันรับภาษาไทยได้หนึ่งแหละสองมันจะให้ข้อมูลเหมือนเราใช้ Google อ่ะเพราะว่ามันใช้เป็นแบบว่า Android
Android
ทีนี้ปุ๊บมันอ่ะจะบอกว่าเรื่องเนี้ยเรามีในแอปนี้นะคุณจะดูไหมอะไรเงี้ยสมมุติเรา search ว่าปืนใหญ่จอมสลัดหนังเก่าเหี้ยๆเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าอุ๊ย
มันมีมา
ขึ้นด้วยอะไรเงี้ยอยู่ใน 2AD แล้วก็โอเคดู
ก็มันใช้ความ Google นั่นแหละมันก็เลย search รวมมันได้ทุกอย่างแต่เนี้ยมันเป็นข้อจำกัดของ
อืม
Apple ที่ว่ามันยังแบบได้ไม่มากพอนะครับแต่ตรงเนี้ยก็คือถือว่าไว้เป็นอีกข้อหนึ่งในการตัดสินใจแล้วกันว่าถ้าเผื่อใช้ Apple TV แล้วอ่ะคุณจะ happy กับมันหรือเปล่าแล้วก็ตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปก็คือว่าตัวสเปคของมันเนาะก็คือว่ามันเป็นทั้ง Dolby Vision นะครับ HDR หรือ HDR10 ด้วยซ้ำมันอัปเกรดขึ้นมาทำให้คุณภาพหนังที่ออกมาครับมันจะดีด้วยแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับโทรทัศน์ของท่านด้วยนะว่ามันดีด้วยหรือเปล่าก็ที่ผมเคยบอกไปว่ามันรองรับเป็น HDMI 2.1 เนาะก็คือว่ามันต่างยังไงก็คือว่ามันสามารถรองรับ 4K ได้สูงสุดถึง 120 Hz เลยทีเดียวแต่ตอนเนี้ยมันยังจำกัดในตัว OS อยู่ว่าได้แค่ 4K 50-60 Hz เท่านั้นมีหลายๆคนคาดว่านะครับอีกหน่อยเขาน่าจะอัปเดตขึ้นมาให้เป็น 120 Hz ขึ้นมานะครับเพื่อความ smooth ในการดูหนังมากยิ่งขึ้นครับหลังจากที่ผมใช้งานไปได้สักพักนะครับก็คือ UI บางอันนะครับหรือหน้าตาของแอปต่างๆนะครับถ้าเกิดใครเคยใช้ทั้ง Samsung LG หรือหลายๆแบรนด์มาแล้วนะครับที่เป็น Smart TV อ่ะถ้าเกิดในตัวของ Apple TV เองหน้าตาจะคล้ายๆกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Line TV YouTube Disney Plus อะไรก็คือจะคล้ายๆกันเลยครับคุณไม่ต้องเรียนรู้อะไรมากมายแต่แค่ว่ามันจะรวมทุกอย่างมาให้แล้วคือความเร็วมันจะค่อนข้างเร็วเลยเพราะเนื่องจากว่าอย่างที่ผมบอกก็คือเป็น CPU ทั้ง A12 ด้วยแล้วก็การประมวลผลหลายๆอย่างด้วยความของ tvOS เองนะครับมันจะประมวลผลเร็วอันนี้ก็เป็นค่อนข้างข้อได้เปรียบมากกว่าที่จะเป็นของทั้งทาง Android หรือหลายๆแบรนด์นั่นเองครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาสาธิตวิธีการใช้ Apple TV Generation ที่ 6 หรือ Apple TV 4K ตัวนี้อย่างง่ายๆให้ดูกัน ไปเราไปดูกันเริ่มอย่างแรกเราจะไปใช้กันที่ฟังก์ชัน AirPlay ครับ Cast เร็วไหมครับ มันดีมากนะ ใครอยากดูหนังไม่ต้องไป search เราสามารถกด AirPlay ได้จาก iPhone หรือ iPad ของเราได้เลย เยี่ยมมากๆ และนี่นะครับ นอกจากรีโมทตัวนี้แล้ว มือถือของเราเราก็สามารถทำเป็นรีโมทได้เหมือนกัน ใช้คล้ายๆกับของตัวรีโมท Apple TV ที่แถมมาได้เลย และหนำซ้ำเวลาเรา search ทุกอย่างเป็นภาษาไทยหรืออะไรหลาย ๆ อย่าง เราก็สามารถพิมพ์ได้ผ่านมือถือเราได้เลยครับ เพิ่มความสะดวกได้อีก เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ได้ดูรีวิวของผมไปแล้วนะครับ ก็น่าจะตัดสินใจได้แล้วเนาะว่าจะซื้อ Apple TV ดีหรือไม่ดีนะครับ หากคุณไม่ได้สนใจว่ามันเป็นความ 4K หรือบ้านของคุณก็คือจอไม่ได้ใหญ่ที่จะรองรับ 4K ได้ ก็อย่าลืมว่ายังจะมี Apple TV HD ที่ตัวราคาถูกกว่านี้ไว้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งให้คุณตัดสินใจนะครับ และที่สำคัญทั้ง Apple TV HD และ Apple TV 4K นะครับจำหน่ายแล้วอยู่ใน Apple Store ของไทยนั่นเองสำหรับคลิปวันนี้นะครับ เราก็ขอจบแค่นี้แล้วกันเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ไดโนสอง ของเราเนี่ยครับ และมาติดตามกันว่าตอนต่อไปเราจะไปเที่ยวไหน หรือตอนต่อไปเราจะมารีวิวอะไรนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยวจะไป สระบุรีไปกินกะหรี่กันดีกว่า
จับปุ๊บกะหรี่ปั๊บ
ถ้าเกิดผงกะหรี่ไม่ต้องนะ เอาจากตัวขูดได้เลย
เดี๋ยวค่อยเลยเนี่ยเฮ้ยบ้าไม่ได้ไม่ปกติให้ฟรีนี่กะหรี่ไม่ได้
โอเค จ้า
ก็เดี๋ยวจะไปกันที่แรกเลยนะนั่นเป็นอุโมงค์พระพุทธฉายที่สถานีรถไฟบุใหญ่